แล้วเราทั้ง 3 คนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัลควาจะเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวมีหลักประกัน 120% ครั้งที่ 1/2566 ดอกเบี้ย 6.00% อายุ 2 ปี 6 เดือน เครดิตหุ้นกู้ BB บวกจองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 29 พฤษภาคม 2566 สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด โทร 026804004 และซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet บมจ.อัลความีประวัติการชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ย ตรงตามเวลาและจำนวนให้กับทุกกลุ่มนักลงทุนอย่างดีเสมอมาคำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
ลุมไปด้วย จะได้ขายมันลุม